นั่
อ้าว
นเห็นรอยอยู่เห็นรอยอยู่
อ้าว
นั่นนั่น
อ้าว
นั่ นนั่
อ้าว
น นั่
อ้าว
น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะเมื่อวานนี้แม่ปามีบอกเดือนผิดเด้อจ้ะคลิปเฮานี่สิเป็นคลิปมือต่อมือเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็พาพี่น้องล่องหวยล่องห้องจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาทางลำโดมเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
พิกัดกับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอพุนทลีจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ลงมาหอดกะพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นเมื่อพอดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้เอ้าไปลุ้นไปชมมังกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิมานบ่น้อจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับ
มื้อนี้น้ำกรดเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ ที่หลังครับมัน
มาหอดก็เห็น ห้อยเลยล่ะจ้ะ พี่น้องเพิ่นก็มาคือกันจ้าหาอยู่หากิน ไปก็หากินน้ำหอยน้ำหองจ้ะช่วงนี้ สิโศกสิมานบ่น้อมื้อนี้ลุ้นนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง แม่ปามีสิมานบ่จ้ะมื้อนี้ จ้าได้เวลายามจ้ะพี่น้องลุ้นกับสาวอยู่บ่าวในเบิ่งจ้ะมื้อนี้สิโศกสิมานบ่จ้ะ เพราะว่าก็มีคนมา มาใหม่ๆจ้ะมาแม่ปามีมาหอนลำโดมเพิ่นก็เมื่อพอดีเนาะ
แม่นครับ
ไปลุ้นไปชมกันจ้าสิโศกสิมานบ่จ้า
ไปครับ หลังแรกเขาครับ
ลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง ติงอยู่ นั
อ้าว
่น โอ้ยจะสิมานไผมานมันได้อจ้ะพี่น้องจ้า
หลังแรกเนาะ
จ้า ขนาดห้ามบ่เบิดพอบ่มี
เอาเทครับ
ก็สิยามจากหลังใส่สุดท้ายเนาะพอบ่มีเนาะ
ครับผม
อ่าหลังแหลกแหกหมานเฮาจ้ะ เป็นปลาซิวเขาจ้าไอ้กังตัวหนึงแล้วก็ปลากระเดิดเนาะ
ครับผม หลังนี้น้ำเลิกครับพี่น้อง เป็นวังใหญ่ครับ
ไปกลางว่างเลยเนาะ
ครับ มีมองตื่นอยู่นี่แล้วครับ
เห็นรอยอยู่พอบ่มี
เห็นรอยอยู่ครับ
เห็นรอยอยู่จ้าเห็นรอยอยู่เห็นรอยอยู่
อ้าว
นั่น ปลาซิวเขาจ้าพี่น้อง
เอางับเลยแม่ต้องมี ออกไปเทข้างนอกเนาะหลังนี้
จ้าดูน้ำสาวอยู่บ้าวในคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ หมองยามก็หมองเท่ไกลกันจ้ะ เพิ่นเป็นฟังสั้นเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย ปลาซิวเขาล้วนๆเลยจ้ะพี่น้องหลังนี่ ลุ้นกันต่อจ้า เป็นจังไดเนาะ
ถึงไหน อ๋อ
ติงอยู่
อ๋อ
อ้าว
อ๋อ ปลากังเลยเนาะ
ปลากั้งกับไอ้แปดขา ไอ้แปดขากับปลากั้ง ตัวใหญ่เนาะกับปูหินเนาะ
ครับ
ก็สิได้แยกออกจากปูหิน
หลังนึงครับ หนาค้อนนี่แล้วเนาะ
จ้ะ โอ้ยหลังนี้น้ำลึกค่ะ หมู่บ้านไปวังน้ำหน่อยเนาะ
แม่นครับ
วันนี้มาน้ำหลายจ้ะพี่น้อง ดูน้ำกันจ้า เป็นจังใด
หืมหืม
ติงอยู่ติงอยู่
อ้า
อ่า
ว เท่อยู่ครับ
ปลาซิวเขาจ้า
มีแต่ปลาซีขาวเลยบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ อ้าว
ถึงนั่งละซ้ำนี่ก็โอเคเด้เนาะพอประมาณเนาะ
ครับ ถือว่าได้ยกได้ย่ออยู่ครับพี่น้อง
ลุ้นนำกันคือเขาจ้า ฮะ หลังนี่ห้ามเบิด
ห้ามเบิดบ่
แม่นจ้า
อ้าวลุ้นเบิ่งครับ
ห้ามเบิดจ้าห้ามเบิด
อ้าวลุ้นไกลๆเลยครับ
อ่ะห้ามเบิดไปจังไดห้ามเบิด นั่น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 
อ้าว
นั
อ้าว
่น ห้ามเฮาแซ่บยังว่าห้ามเฮาแซ่บ ปลาซิวเขาจ้ะพี่น้อง อ่า ยิ้มออกแล้วจ้า โอ้ย สั่นเนาะ โอ้ ดีโผดบ่ ดีก็ว่าดีเนาะ <laughs> น่าเลยตัวสวยๆเลยจ้า เดินกันต่อหลังนาจ้าพี่น้อง อีกหลังจ้า เป็นจังไดหลังนี้
น้ำมืดเนาะ
จ้า โอ้
อ๋อ ประมาณสิบครับ
แต่เป็นปลาซิวเขาจ้า ว่างในตัวบ่ใหญ่ปานใด เป็นน้ำบังเป็นน้ำหมองเด้อนี่ ตัวใหญ่ตัวหน่อยเนาะ เดี๋ยวแต่สิลอยไปจ้ะ ของในน้ำแนมหาบ่เห็นจ้ะพี่น้อง
จึงได้คือซอง
ลองลุ้น กินไปน้ำกันจ้า นี่ งา
อ้าว
น
ถืออยู่ครับปลาซิวเขาเนาะ
แม่นจ้ะ หลักๆเลยจะเป็นปลาซิวเขาจ้า โอ้กระปูเพิ่นเขาไปอยู่ ในหม่องหัดพอดีพอดีเลย
ดุดไปจังไดเนาะ
โอ้ยเก่งคักนี่น้อยนี่ก็เด้อ ตัวงามๆจ้ะ หลังนี้ใส่น้ำเลิกจ้า
น้ำลึกก็สิมืดแน่ครับพี่น้อง อ๋อ
โอ้ยนับตัวก็ได้ <laughs>
นับได้อยู่วะเท่าใด
พอปันได้นอนหลังนี้ ไม่ได้น้ำแล้วเทลงเลยล่ะ <laughs> เอ้าหลังนี้เป็นปลาเกล็ดแข็งพอป่ะมิ แต่ละหม่องบ่คือกันอีหลีเด้อจ้ะ ลุ้นกันต่อจ้า ลุ้นน้ำกันอีกจ้า
อ้าวถืออยู่ครับ หักบหลายแห่งเนาะ
จ้า สะสมจ้ามื้อนี้สะสม มื้อนี้มาวังน้ำหลายจ้า ไม่ได้ น้ำดำแห้งพอบ่มี
หลังที่แม่ป้ามีทายบ่
แม่นจ้า
ถึงบ่
โอ้ย
อ้าว เป่าเนาะ
ฟ้าวจ้าฟ้าว
อีกหลังหนึงครับ
มาสวมสุดได้น้องนะ
ลองใส่หาใส่เบิ่งแล้วครับเลิกแน่ตื่นแน่ครับพี่น้อง
อ้าว ว่างมีฟ้าวทั้งสองจ้า
ว่าถ่ายวังว่าหัววังเนาะ
จ้า
อ้าวลุ้นกันต่อหลังนาครับ
หัวแห้งมาเนาะ
<laughs> อ้าวหากินหายากครับลงถึงมองก็ได้ครับพี่น้อง
นะ
อ้าว ถืออยู่ครับ
ถือบ่หลายเนาะ
ครับ
หัวกับหัวบ่แห้งหัวคือเก่าแม่บ่มี
ตัวงามอยู่ครับ
ถึงน้อยถือว่าถือหัวคือเก่าบ่ถือกะหัว
ก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง
จ้า แต่ว่าถ้าถือได้ก็หัวดังเนาะพอพอมีเนาะ
แม่นครับ
ตามธรรมดาละจ้ะพี่น้องหากินหาอยากมื้อใดมานก็หัวดัง
เพราะว่าเฮา
ม่วนจ้ะ
เฮาลงมาพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นเมื่อเนาะ
แม่นจ้า
อ้าวลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ลำบากแน่ครับ
ใจอยู่ฝั่งหนึ่งมาฝั่งหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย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  ตีงพอบ่มี
อ้าวติ่งครับ ผู้อยู่ไกลเพิ่นว่าติ่งอาหารและติ่งเนาะ
เพนลอยได้ตุ้ม
ว่า อ้าวติ่งอีหลีครับ
นั่น น่า
อ้าว
เป็นจังใด
ได้ ได้ยิ้มแล้วครับได้ยิ้มแล้ว
ปลาซิวเขาล้วนๆจ้ะพี่น้องนั่นพี่น้องเพิ่นเมื่อเฮามา เฮาก็หมานอยู่จ้ะพี่น้อง มันไผมันมันจ้า มาเบิ่งผลงานทางในพอปะมี่
ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง
ซิวเขาล้วนๆเลยจ้ะพี่น้อง ล้างแหลกเนาะ
แม่นครับ
ที่ถือ ตัวสวยๆใหญ่ๆจ้ะ แต่ว่าก็มีห้ำเบิดอยู่หลังหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
อ่า
อ้าวต้นอยู่ครับ
เฮ้ย โดดขามค้อนแต่ละเทือนนี่เสียววาบเลยจ้ะ ยิ้มออกหัวออกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย ใส่ใหญ่ๆเลยจ้า อีกหลังนึงจ้า
มื้อนี้บ่ยอมเปียกครับมื้อนี้ อ้าวเป็นจะได้ครับ อ้าว สามตัว
บ่คือหลังหันเด้
<laughs>
จ้าตัวอ่อยต่อยจ้ะพี่น้อง มากินไก่คนเป็นจังได๋
อืม
อืม
บ่หลายครับ
พูนว่าอยู่ข้างนอกพูน
<laughs> อิ่มบ่
อิ่ม พี่น้องเฮาผู้เพิ่นมาก่อนกินอิ่มแต่ของพี่น้องเฮาคือพอบ่มีแถวนี้
สงสัยอยู่ครับอ้าวลุ้นกันต่อครับ
ฮะ ทำเบิดพอบ่มีหลังนี่
เกิดบ่
จ้า ทำเบิดจ้ะพี่น้องหลังนี่
ถึงบ่
ถึงจ้า
เป็นจะได้น้อ
ทำเบิดทำเบิด นาน
อ้าว
กันทำเดเบิด <laughs> เอ้า ตุ้มฮัก
บ่ฮัก
เป็นปลาเก็ดแข็งพอป่ะมี่ ปลาเก็ดแข็งกินหลายบ่
กินเก่งเนาะ จังบ่หลายแห่งห่ำเบิดเลย
สงสัยกินกินหลาย
อ่าก็มีหลังว่างถือมองอยู่ครับพี่น้อง
ถ้าเป็นปลาเก็ดแข็งก็เก็ดแข็งล้วนๆเลยจ้ะ
เอาเป็นหมู่ครับ
แม่นจ้ะ โอ้ย หัวตำน้ำ จังได้หลังนี่ เอ้าเอ้านั่น
อ้าว
มีหอดไอ้กั้งมีกระปูมีปลาจ้ะพี่น้องหลังนี่ครบเซตจ้ะโยดเนาะ
<laughs> มื้อนี้แถมนี้ถือว่าโยดครับพี่น้อง
แต่ละมือก็บ่คือกันจ้า อ้ายกระปูเพิ่นกอดีแฮะ อีกหลังจ้ะ อ้าว
อ๋อ ถืออยู่ครับ
กระปูเกาะอยู่เทิงพุ่น เป็นปลาซิวเขาจ้ะแต่หากไซส์บ่ใหญ่ หวังบ่ใหญ่บ่พอปะหมี่
คืออยู่
หลังนี้ใส่รัดไว้เลยเป็นจั่งใด ห้ำคือเบิด อู้ยกระปูนี่เก่งๆแฮะ ขนาดบ่หลายโต
อาจสิเหียอยู่พื้นมาจักหนีบหนีบแล้วก็เหียลงพื้นมาจัก
แม่นติล่ะพ่อปะหมี่ ปลาห้ามเบิดนี่ดีใจเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายกขึ้นมาว้ายมื้อนี้เป็นกระปู
มีผาขาดเนาะ
แม่นจ้ะ
ห้ามเหี่ยออกครับ
ลำโดมเนาะมื้อนี้
แมน
เมื่อวานเราไปหยอดหยอดน้ำเลยจ้ะพี่น้อง บ่มีปูเลยจ้ะ หลังนี้ห้ามเบิดพ่อพ่อมี่
อ๋อห้ามเบิด
ห้ามเบิดห้ามเบิด
กระปุยคือเก่าบ่
มา
อ้าวลุ้นบ้างครับ
ดูน้ำกันจ้า ห้ามเบิดจ้าห้ามเบิดนะ
อ้าว ถืออยู่ครับ
ปูทั้งปลาเนาะ ปลาสีหลายกว่าปูอยู่จ้า ถ้าห้ามเบิดนี่ ดีใจ <laughs> ลง
ดีใจไว้ก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ ถึงยังกระซางดีใจไปก่อนจ้า อ้าว หลังสุดท้ายจ้ะพี่น้องแต่ว่าเป็นหลังใส่หลังแหลกเนาะ
แม่นครับ จะได้
หัวอาหารตกลงเบิดเลยพอประมี
โอ้ กระปุเลย
เอ้าดิ้นอยู่
เอาดินอยู่ครับ
นั่น
เอา
ใช่อยู่
เอา จังได้คือตก เบิดเลยเลยนั่น
ตกเลยกินแบบเบิดเลยแต่ว่าหากบ่หลายตัว อ้าว บ่หลายตัวจ้ะพี่น้อง เก่งแฮง <laughs> ปลานี่ก็เก่งบ่แพ้กันเด้อ
ครับผมก็ได้ย่ำครบทุกหลังแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้า ผลงานมื้อนี้ก็บ่คือมื้อวานเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็แล้วแรงแล้วง่ายอยู่จ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ได้บัวลายแห้งครับพี่น้องกับปลาตัวงามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เครื่องกระติกครับมันนี้
มีแต่ปลาอ่อยต่อยเด้อจ้ะ ใส่ใหญ่ใส่น้อยเนาะพอปามีเนาะ
ครับขาขากันแล้วครับ
แม่นจ้า
ส่วนปูเราก็ได้บัวลายเนาะ
แม่นจ้ะ ปูนี่ก็มาทางโดมสิสิถึกเนาะ
ครับผม ครับผมผลงานเราก็ถือว่าได้อยู่เนาะแม่ปามีเนาะอาจสิบ่หลายแห้งครับแต่ว่าก็เครื่องกระติกอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ก็มีปลาก็สิเป็นปลาซิวเขาปลาเก็ดแข็งแล้วก็ปลากางเล็กน้อยเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
มื้อนี้บ่คือมื้อวานจ้ะพี่น้องจ้าหากินแต่ละมื้อก็บ่คือกันจ้า ผลงานมื้อนี้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า